สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอประเด็นที่มีคนต่างชาติคนหนึ่งได้ตั้งประเด็นว่าทำไมกรุงเทพประเทศไทยจึงถูกมองว่าเป็นเมืองอันตราย เรามาลองฟังกันดูนะคะว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาตอบแต่ละคนเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีความคิดเห็นในเชิงโต้แย้งกับคำถามนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ จากประสบการณ์ของฉันในประเทศไทย คือมีอันตรายน้อยกว่าเมืองหลาย ๆ แห่งในอเมริกา ในแง่ของความรุนแรงทางร่างกาย ที่อันตรายมากคืออุบัติเหตุทางท้องถนน มันอยู่ในอันดับต้น ๆ ของโลก เมื่อ2-3 ปีที่แล้วเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันที่นี่ เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์ ฉันเคยใช้เวลา 4 เดือนในกรุงเทพในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา และฉันไม่ได้กังวลเลยว่ามันอันตราย คอมเมนต์ต่อมา ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมานานกว่า 10 ปี และรู้สึกปลอดภัยในการเดินไปมาในตอนกลางคืนมากกว่าในลอนดอน ฉันไม่ถือว่ากรุงเทพเป็นเมืองอันตราย แต่ฉันเดาว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคนและทัศนคติที่พวกเขามี หากพวกเขากำลังมองหาสิ่งที่เป็นอันตราย ฉันแน่ใจว่าพวกเขาจะพบมัน และหากคุณใช้มาตรการป้องกันแบบเดียวกับที่คุณทำในพื้นที่ของคุณเอง ฉันแน่ใจว่าคุณจะสบายดี คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่รู้ว่าคุณได้ข้อมูลนี้มาจากที่ใด แต่ในฐานะชาวต่างชาติ ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมานานกว่า 40 ปี และไม่พบปัญหาใดๆเลย ฉันคิดว่าเมืองนี้เป็นหนึ่งในเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อมา มันไม่อันตราย ก็ไม่ต่างจากเมืองหลวงเมืองอื่นในโลก อันตรายที่สุดที่ฉันเผชิญคือ การมาสายสำหรับการนัดหมายเนื่องจากการจราจรในกรุงเทพ ขอแค่คุณมีความสุภาพและอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ ก็ปลอดภัยสำหรับคุณแล้ว คอมเมนต์ต่อมา อัตราการฆาตกรรมในกรุงเทพนั้นต่ำกว่าเมืองใหญ่เกือบทุกเมืองในสหรัฐ และสูงกว่าค่าเฉลี่ยเพียงเล็กน้อยสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้ว ตามที่คนอื่นๆแสดงความคิดเห็น ฉันรู้สึกปลอดภัยที่จะเดินไปรอบๆ ในเวลากลางคืนมากกว่าเมืองใหญ่ๆ ในยุโรปที่ฉันเคยไป มีการโจมตีของผู้ก่อการร้ายครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง และเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความไม่สงบทางการเมืองในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้สงบมาหลายปีแล้ว กรุงเทพถือว่ายังปลอดภัยกว่าเมืองในสหรัฐ ส่วนใหญ่อยู่มาก ฆาตกรหลักที่นี่คือถนน ประเทศไทยมีอันตรายการเสียชีวิตบนท้องถนนสูงเป็นอันดับ2ของโลก ถึงแม้ว่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์จะเป็นผู้เสียหายเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตาม โรงพยาบาลก็มีคุณภาพสูงและราคาค่อนข้างถูก คอมเมนต์ต่อมา คุณหมายถึงอันตรายจากอะไร คุณหมายถึงอันตรายประเภทใด ภัยที่เกิดจากผู้อื่น ตนเอง หรือภัยธรรมชาติ ถ้าจะหมายถึงอันตรายจากคนอื่น ฉันจะตอบว่าไม่ เพราะทั้งประเทศไทยปลอดภัยดี ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องการสังหารหมู่หรือการวางระเบิด ยกเว้นที่ตอนใต้สุดของประเทศไทยที่ติดอยู่กับมาเลเซีย จากกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรง แต่นั่นไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก อย่างไรก็ตาม อย่าไปที่นั่น มันไม่ใช่พื้นที่ที่น่าสนใจ ถ้าพูดถึงอันตรายที่เกิดจากตัวเอง เช่น ยาเสพติด หรือขับรถประมาท ก็สามารถเกิดขึ้นได้อยู่ดี นั่นเป็นกรรมของคุณเอง ถ้าพูดถึงภัยจากธรรมชาติ ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันทุกที่ แต่ไม่มีภูเขาไฟหรือแผ่นดินไหวในประเทศไทย กรุงเทพไม่ได้อยู่ติดทะเล ดังนั้นจึงไม่มีสึนามิด้วย คอมเมนต์ต่อมา ฉันเดินทางมาประเทศไทยหลายครั้ง แต่ละครั้งใช้เวลาหลายเดือน ฉันพบว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและน่าอัศจรรย์ ในความคิดของฉันมันไม่น่ากลัวหรืออันตราย เช่นเดียวกับการเดินทางไปที่ใดก็ตาม คุณต้องให้เกียรติ คอมเมนต์ต่อมา พิจารณาจากอะไร ฉันอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายปี และปลอดภัยกว่าประเทศตะวันตกส่วนใหญ่ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าหมายถึงอันตรายในความหมายว่าโดนทำร้ายตามท้องถนน กรุงเทพก็ไม่อันตรายเท่าเมืองใหญ่ๆอื่นๆ หากคุณหมายถึงเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณ ระดับ PM 2.5 มีแนวโน้มที่จะยังคงสูงกว่า 100 เป็นเวลาอย่างน้อย 2 เดือนในฤดูหนาว ระดับที่ปลอดภัยคือ 25 อุบัติเหตุทางถนนก็อันตรายเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่คิดว่ามันอันตรายแม้แต่น้อย และฉันไม่ได้ทำตัวเป็นคนโง่ด้วย นั่นทำให้เกิดความแตกต่างอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมา ฉันว่าทุกเมืองอันตราย แต่ประเทศไทยอันตรายกว่า เพราะตำรวจอันตรายและทุจริต เมื่อตำรวจที่มีหน้าที่ปกป้องคุณกลับกลายเป็นโจร นี่เป็นปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาที่ร้ายแรงมาก แค่พยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางตอนกลางคืนถ้าทำได้ และอย่าไปคนเดียว อยู่กับคนอื่นๆ ที่ที่มีฝูงชนให้มากที่สุด วิธีที่ดีที่สุดก็คือการมีเพื่อนชาวไทย จะดีมาก เพื่อนที่ดีจะช่วยคุณเมื่อคุณมีปัญหา ช่วยคุณหาที่กิน ช้อปปิ้ง ที่พัก และประหยัดเงินได้มาก คำแนะนำของฉันคือการตื่นตัวมองไปรอบๆ ทุกที่ที่คุณไป ทุกเมืองที่คุณเดินทาง คอมเมนต์ต่อมา ฉันว่ากรุงเทพหรือประเทศไทยรู้สึกปลอดภัย แต่คนขับรถดุร้าย ผู้ชายไทยที่ขี้เมาในตอนเย็นเชิญชวนให้ชายต่างชาติเข้าร่วมดื่ม หากพวกเขาถูกปฏิเสธถือว่าเป็นการดูหมิ่นอย่างรุนแรง ฉันพบว่าการแสดงท่าทางด้วยการเอามือกุมที่ท้อง แสดงอาการว่ากำลังป่วย ทำให้ฉันได้รับการยกเว้นด้วยเสียงหัวเราะและโบกมือ และการเห็นอกเห็นใจด้วยความเป็นมิตร คนไทยไม่ใช่คนใจร้าย ดังนั้นประเทศไทยจึงปลอดภัยจากความรุนแรงส่วนบุคคล ในการทะเลาะวิวาทที่แตกต่างกัน2ครั้งในกรุงเทพ ฉันพบว่าตำรวจแต่ละคนที่จัดการกับสถานการณ์ของฉันนั้นใจดีและเห็นอกเห็นใจฉัน ในขณะที่พวกเขาดำเนินการอย่างถูกต้องกับคดีของฉัน คอมเมนต์ต่อมา ในฐานะที่เป็นคนไทยที่เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวมาก่อน ฉันคิดว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยว สิ่งที่อาจเป็นอันตรายได้คือ การขับมอเตอร์ไซค์ ฉันเห็นเยอะว่านักท่องเที่ยวขับรถไม่ระวัง พวกเขาขับรถด้วยความคิดของตัวเอง ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่ง มีชายชาวตะวันตกฝ่าฝืนกฎจราจรไฟแดง เขาไม่ได้หยุดรถ เขากับภรรยาและลูกเกือบถูกรถบรรทุกคันใหญ่ชน ขับโดยผู้หญิงไทยคนหนึ่ง เธอโกรธมาก เพราะผู้ชายฝรั่งเกือบทำเธอกลายเป็นฆาตกร นอกจากนี้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะผู้ชายเมาแล้วขับ ทำร้ายตัวเองและผู้อื่น แต่ฉันไม่ได้บอกว่านี่เป็นความผิดของนักท่องเที่ยวเท่านั้น เพราะฉันคิดว่าตำรวจไทยควรจะเข้มงวดกว่านี้ และสิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือการตั้งจุดตรวจ เพื่อตรวจสอบนักท่องเที่ยวที่เมาแล้วขับ และมีปริมาณแอลกอฮอล์เกินขีดจำกัดของร่างกาย และปรับพวกเขา ซึ่งจะช่วยลดจำนวนอุบัติเหตุบนท้องถนนได้มาก อีกอย่างหนึ่งที่ฉันพบว่าเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว เกิดขึ้นบ้างแต่ไม่มากนัก เมื่อเทียบกับเรื่องอื่นๆ คือการโดนล้วงกระเป๋าตังค์ ฉันพบว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นส่วนใหญ่ในย่านที่ผู้คนพลุกพล่าน เช่นในกรุงเทพ แต่มันเกิดขึ้นกับคนไทยด้วย นอกจากนี้ที่ฟูลมูนปาร์ตี้ได้ยินมาว่าหลังปาร์ตี้จะมีคนไทยมาเก็บข้าวของที่ตกบนชายหาด หลังจากที่คืนฟูลมูนปาร์ตี้ สิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องจำไว้หากต้องการเมามาก ก็ไม่ควรเอาของที่มีค่าออกไปปาร์ตี้ มันน่าอายที่จะเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างงานฟูลมูนปาร์ตี้ โดยทั่วไปแล้วฉันไม่คิดว่ากรุงเทพหรือประเทศไทยเป็นสถานที่ที่อันตรายสำหรับนักท่องเที่ยว ตราบใดที่พวกเขาดูแลตัวเองเหมือนไปเที่ยวที่อื่นในโลก คอมเมนต์ต่อมา ไม่จริงเลย คนไทยเป็นคนที่น่ารักที่สุด แต่อย่างที่ว่าทุกที่มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ฉันเพิ่งไปเมืองไทย แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในขณะที่ฉันออกไปตอนตี 3ตอนกลางคืนเพื่อไปปาร์ตี้ในคลับ สุดท้ายประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม แทบไม่มีใครอยากเผชิญหน้ากับใครในเรื่องที่เลวร้าย คอมเมนต์ต่อมา ฉันพบว่าประเทศไทยปลอดภัยมาก ตำรวจมักจะสุภาพกับชาวต่างชาติ และไม่มีการยิงจำนวนมากทุกวันเหมือนในสหรัฐ ฉันจะกังวลใจมากหากอยู่ในสหรัฐ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมา 25 ปีแล้ว และถือว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ปลอดภัยมาก แน่นอนว่าการเป็นคนฉลาดหากเดินตามท้องถนนจะช่วยได้มาก เพราะมีความยากจนอยู่มาก และการพูดภาษาไทยได้ก็ช่วยได้มากเช่นกัน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ เมื่อมีคนต่างชาติคนหนึ่งได้ตั้งประเด็นว่าทำไมกรุงเทพประเทศไทยจึงถูกมองว่าเป็นเมืองอันตราย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ